นักศึกษาคะวันนี้เราจะมาเริ่มต้นเรียนหัวข้อแรกนะคะก็คือความหมายของการสื่อสารค่ะเพราะว่าการที่เราจะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าความหมายของการสื่อสารคืออะไรนะคะการสื่อสารของเรานะคะก็คือการนำข้อความหรือว่าความคิดต่างๆเนี่ยโดยอาศัยเครื่องนำไปด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะคะให้ถึงอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่เราต้องการนะคะโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะต้องรับรู้ความหมายของเรื่องราวต่างๆนั้นร่วมกันแล้วก็เกิดการตอบสนองร่วมกันนะคะซึ่งในการสื่อสารของเราเนี่ยเราอาจใช้ทั้งภาษาพูดภาษาเขียนแล้วก็ใช้ภาษาสัญลักษณ์ต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการสื่อสารของเรานะคะก็คือภาษาค่ะภาษาในการสื่อสารของเรานะคะจะแบ่งเป็นวจนภาษาแล้วก็อวัจนภาษาค่ะวจนภาษานะคะก็คือเสียงพูดหรือว่าตัวอักษรนะคะก็คือเสียงที่เราพูดออกไปสื่อสารกับผู้รับสารนะคะแล้วก็ตัวอักษรต่างๆที่เราใช้ในการเขียนนะคะส่วนอวัจนภาษาที่เราคุ้นชินกันว่ามันเป็นภาษาท่าทางภาษาสัญลักษณ์นะคะมันก็จะประกอบไปด้วยสีหน้านะคะนักศึกษาจะเห็นว่าเวลาที่มีคนมาสื่อสารกับเราเนี่ยเขาก็จะแสดงออกทางสีหน้านะคะเช่นสีหน้าไม่พอใจสีหน้าพอใจสีหน้าตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสีหน้าเป็นอวัจนภาษานะคะอีกอันนึงก็คือแววตานักศึกษาสังเกตไหมคะว่ามีคำพูดที่กล่าวว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแววตาเนี่ยค่ะมันสามารถสื่อสารได้นะคะเราสามารถมองในตาของคนที่เราสื่อสารด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วเราจะเข้าใจความหมายว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกยังไงนะคะอีกอันนึงก็คือท่าทางค่ะท่าทางนะคะท่าทางของเราเช่นกระฟัดกระเฟียดไม่พอใจเช่นโดนอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำท่าทางกระฟัดกระเฟียดอันนี้มันก็สื่อสารได้นะคะเป็นอวัจนภาษาที่เราเรียกว่าท่าทางนะคะอีกอันนึงคือเครื่องแต่งกายค่ะนักศึกษาสังเกตไหมคะเวลาเราจะไปงานศพเราก็ต้องใส่ชุดเสื้อผ้าสีดำสีขาวนะคะอันนี้ก็เป็นการสื่อสารว่าเราจะต้องไปงานศพนะคะก็สื่อสารผ่านอวัจนภาษาที่เรียกว่าเครื่องแต่งกายนะคะน้ำเสียงค่ะน้ำเสียงใช่ไหมคะวันนี้หงุดหงิดมาน้ำเสียงไม่พอใจนะคะก็สื่อสารได้นะคะสุดท้ายก็คือรูปแล้วก็สัญลักษณ์นะคะ รูปสัญลักษณ์ต่างๆนะคะอย่างเช่นไปสถานที่ท่องเที่ยวเขาอะไรคะ เขามีสัญลักษณ์ห้ามถ่ายภาพนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่สามารถสื่อสารได้นะคะสไลด์ต่อไปที่นักศึกษาเห็นอยู่ขณะนี้นะคะก็คือนักศึกษาน่าจะคุ้นชินเป็นอย่างดีนะคะก็คือสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน LINE นะคะเชื่อว่าหลายคนก็จะใช้อยู่แล้วนะคะทั้ง6รูปเลยนะคะรูปเหล่านี้เป็นอวัจนภาษาค่ะเพราะว่าสัญลักษณ์เหล่านี้รูปภาพเหล่านี้สามารถสื่อสารได้ใช่ไหมคะเช่นโอ้โหส่งสติกเกอร์ไลน์มาเป็นสัญลักษณ์ร้องไห้แสดงว่าผู้ส่งสารเขาส่งสารมาหาเราเนี่ยเขากำลังโศกเศร้าใช่ไหมคะสู้ๆสติกเกอร์สู้ๆสติกเกอร์รูปหัวใจสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าอวัจนภาษาค่ะ นะคะ อีกอันนึงนะคะ ก็เป็นอวัจนภาษาค่ะ รูปที่เราเห็นนะคะ เห็นไหมคะ รูปภาพห้ามถ่ายรูปนะคะ สัญลักษณ์ไฟจราจร นะคะ ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเหลือง อันนี้สามารถสื่อสารได้นะคะ ดวงตาที่นักศึกษาเห็นใช่ไหมคะ หลากหลายอารมณ์มากนะคะ สะท้อนผ่านการสื่อสารผ่านดวงตาค่ะ แล้วก็ภาษามือ นะคะ ภาษามือเป็นสัญลักษณ์ที่คนพิการนะคะ ก็ใช้การที่สามารถสื่อสารได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าอวัจนภาษาค่ะ ต่อไปนะคะ เราทำความเข้าใจกับภาษาไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจต่อไปก็คือองค์ประกอบของการสื่อสารค่ะ องค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ มีทั้งหมด 5 องค์ประกอบค่ะ มีผู้ส่งสาร มีสาร มีช่องทางการสื่อสารหรือสื่อนะคะ มีผู้รับสาร แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองค่ะนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันเลยนะคะว่าในแต่ละองค์ประกอบเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละองค์ประกอบมีบทบาทยังไงกันบ้างในการสื่อสารค่ะ องค์ประกอบแรกนะคะก็คือผู้ส่งสารนะคะ ผู้ส่งสารเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีเจตนาให้ผู้อื่นรับรู้หรือว่าเข้าถึงความนึกคิดและความรู้สึกของตนโดยใช้ภาษาเป็นเครื่องมือค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของผู้ส่งสารที่ดีคืออะไรคะ บทบาทของผู้ส่งสารที่ดีก็คือเราจะต้องหาวิธีการที่ทำยังไงก็ได้ที่ให้ผู้รับสารของเราเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไปมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องทำก็คือเราจะเลือกใช้ภาษายังไง เราจะเลือกใช้ช่องทางในการสื่อสารยังไง เพื่อให้การสื่อสารของเราในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการสื่อสารของเรามากที่สุดนะคะ องค์ประกอบต่อไปก็คือสารนะคะ สารก็คือเรื่องราวที่มีความหมายนะคะ ความนึกคิด ความรู้สึกที่เกิดแล้วก็มีอยู่ในใจของผู้ส่งสารนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะส่งไปยังผู้รับสารนะคะ โดยใช้ภาษานะคะ จะเป็นภาษาพูด จะเป็นภาษาเขียน หรือว่าเป็นภาษาสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าอวัจนภาษาก็ได้นะคะ จนทำให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นสารที่เกิดขึ้น สารที่ดีนะคะ จะต้องมีความชัดเจน นะคะ จะต้องมีความชัดเจนและสามารถสื่อสารไปยังผู้รับสารได้ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสาร นะคะ ช่องทางนะคะ ช่องทางการสื่อสารหรือสื่อนะคะ ช่องทางเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงหรือว่าเป็นตัวนำความคิดนะคะ ความรู้สึก ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆจากผู้ส่งสารนะคะ ไปยังผู้รับสารค่ะ ทีนี้ช่องทางเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายช่องทางนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าการสื่อสารของเราในครั้งนั้นเนี่ยเราต้องการสื่อสารแบบไหนนะคะ ซึ่งช่องทางในปัจจุบันเนี่ยก็มีช่องทางระหว่างที่เป็นสื่อบุคคลนะคะ เราพูดคุยกันนะคะ หรือว่าเป็นช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นอีเมลอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าช่องทางของการสื่อสาร ซึ่ง บุคคลที่จะเลือกช่องทางในการสื่อสารก็คือผู้ส่งสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ส่งสารก็จะมีหน้าที่ในการที่จะคิดว่าช่องทางที่จะสื่อสารไปยังผู้รับสารเนี่ยช่องทางไหนที่จะทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ องค์ประกอบอีกอันนึงนะคะก็คือผู้รับสารนะคะ ผู้รับสารนะคะก็คือบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ได้รับสารที่ส่งมาจากแหล่งสารนะคะกำหนดรู้ความหมายตามเรื่องราวที่ผู้ส่งสารส่งสารผ่านสื่อมาถึงตัวเอง และที่สำคัญเลยนะคะ ผู้ส่งสารจะต้องแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อผู้ส่งสารค่ะ เพื่อที่ผู้ส่งสารเนี่ยจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผู้ส่งสารส่งสารผ่านสื่อมายังผู้รับสารเนี่ยผู้รับสารเข้าใจไหมนะคะ ผู้รับสารเข้าใจตรงตามสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของผู้รับสารก็คือต้องพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ส่งสารส่งสารผ่านสื่อมาถึงตนเองค่ะ ปฏิกิริยาตอบสนองนะคะ ปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยก็คือการแสดงการรับรู้ในทางใดทางหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าผู้รับสารเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะต้องมี feedback หรือปฏิกิริยาตอบสนองกลับไปยังผู้ส่งสารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแสดงการรับรู้ในทางใดทางหนึ่งเนี่ย เช่น ถ้านักศึกษาเรียนกับคุณครูเรียนกับอาจารย์ในห้องนะคะ การพยักหน้า การตอบคำถาม อันนี้ก็ถือว่าเป็น feedback นะคะ หรือว่าในการประชุมนะคะ แล้วองค์ประชุมนะคะ แสดงความคิดเห็น อันนี้ก็เป็น feedback ค่ะนะคะ หรือว่า ผู้บริหารมาให้นโยบายนะคะ ผู้ปฏิบัติงานก็รับนโยบายนั้นไปปฏิบัติหน้าที่ไปทำตามนโยบายนั้น อันนี้เราก็ถือว่าเป็น feedback นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบทั้ง 5 องค์ประกอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะหวังว่าเนื้อหาความรู้ต่างๆที่นักศึกษาได้เรียนไปในวันนี้นะคะ จะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพในการสื่อสารของนักศึกษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ